สวัสดีครับ วันนี้ช่องปลายเก้าศูนย์ พามากราบสักการะหลวงพ่อพระใส พระพุทธรูปขัดสมาธิปางมารวิชัย ศิลปะล้านช้าง หล่อด้วยทองสีสุกมีรูปลักษณ์งดงาม ขนาดหน้าตักกว้างสองคืบ แปดนิ้ว ประดิษฐานอยู่ที่พระอุโบสถวัดโพธิ์ชัย พระอารามหลวง จังหวัดหนองคายครับ ขอพาทุกท่านชมงานศิลปะที่ประดับอยู่ที่ผนังของพระอุโบสถของวัดโพธิ์ชัยแห่งนี้นะครับ ซึ่งงานศิลปะนี้ก็จะเป็นงานศิลปะที่เกี่ยวกับพุทธประวัติของศาสนาพุทธนะครับ จะมีประดับโดยรอบผนังของพระอุโบสถครับ สวยงามมากๆครับและนี่คือจุดที่ห้อยระฆังเงินระฆังทองนะครับ ทางวัดได้ให้พุทธศาสนิกชนมาร่วมทำบุญนะครับ ก็จะมีคำอธิษฐานให้ตามนี้นะครับ เพื่อให้เป็นสิริมงคล ระฆังเงินระฆังทองทางวัดกำหนดค่าทำบุญอยู่ที่ลูกละ ยี่สิบบาทนะครับไม่มีเงินสดสามารถโอนได้ มีเงินสดก็หยอดใส่ตู้ตรงจุดนี้นะครับ นี่คือต้นโพทองนะครับ ที่ประดับอยู่ในพระอุโบสถเช่นกันครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาเดินออกไปชมบรรยากาศภายในวัดโพธิ์ชัยนะครับ บริเวณด้านหน้าพระอุโบสถว่าบรรยากาศเป็นยังไงสวยแค่ไหนประดับประดาอะไรยังไงบ้างนะครับ ซึ่งด้านหน้าเนี่ยจะมีเจดีย์นะครับ ชื่อว่าเจดีย์พระอรหันต์ หรือเรียกอีกชื่อว่าเจดีย์ยักษ์นะครับ ซึ่งจะตั้งอยู่ด้านหน้าพระอุโบสถนะครับ โดยจะมีประวัติโดยย่อนะครับ เขียนอธิบายอยู่ที่ป้ายนี้นะครับ
อันนี้ถ้าเขียนชื่อก็เหมือนกับว่าถ้าเวลาประมาณสองทุ่มอ่ะ
ครับ
ก็คือเพื่อนน่ะก็จะเอาไปแห่แล้วก็จะมาอันนี้เอามาห่มพระธาตุนะครับ
อ๋อ สองทุ่มวันนี้เหรอครับ
ใช่ครับประมาณสองทุ่ม
อืม ข้างหน้าเป็นเจดีย์อะไรครับ
อ่าเป็นเจดีย์พระธาตุอรหันต์ครับผม ก็คือในช่วงยุคที่ว่า จะมีพระธาตุอรหันต์อ่ะ
ครับ
ก็คือท่านได้เดินทางมาแล้ว คราวนี้เกิดมรณภาพก็เลยได้สร้างเป็นเจดีย์พระธาตุนะครับผมก็เลยได้ชื่อว่าพระเจดีย์พระธาตุพระอรหันต์นะ
อืม ครับ
จะมีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าเจดีย์พระธาตุยักษ์นะครับ
ครับ ที่อยู่บริเวณหน้าโบสถ์
ใช่ครับ
ครับผม ต่อไปจะพาไปสักการะท้าวเวสสุวรรณนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ด้านข้างของพระอุโบสถนะครับ ในบริเวณของวัดนะครับ โพธิ์ทองแห่งนี้ เดี๋ยวผมจะถ่ายตัวป้ายคำอธิษฐานกราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เผื่อใครต้องการที่จะท่องคำอธิษฐานก็จะได้ แคปแล้วก็ท่องคำอธิษฐานตามป้ายได้เลย นี่ครับคำบูชาท้าวเวสสุวรรณ นะครับ ผมซูมให้เห็นชัดๆนะครับว่า สง่างาม ดูน่าเกรงขามขนาดไหน ครับ และนี่คือรถแห่นะครับ ที่ประดับโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ใช้แห่นะครับ ในวันสงกรานต์ที่ผ่านมาคือ สงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินกลับไปที่รถแล้ว จะขอเก็บภาพบรรยากาศให้นักท่องเที่ยวดูนะครับว่าที่วัดโพธิ์ชัยนี้สวยงามมากขนาดไหนนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ